เหรอ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ วันนี้ก็มา ทำหน้าอก คุณหมอเนี่ยไปปรึกษาหมอเรียบร้อยละ คุณหมอน่ารักมากเลย คุณหมอให้ใส่ 450 ว่า แต่แบบว่ารู้สึกว่ามันใหญ่ไปอะค่ะ ก็เลยเอาแค่ 400 แล้วก็เลยอยากรู้ว่าแบบ ซิลิโคนอะมันมีแบบยังไงบ้าง ก็เลยขออนุญาตคุณหมอเข้ามาดูที่ห้องนิดนึง ว่าแบบว่าซิลิโคนเยอะขนาดไหน ซิลิโคนเยอะมาก ให้ดู นะเดี๋ยววันนี้ 4 โมงเย็นก็ต้องเข้าห้องผ่าตัดแล้ว ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ซานิจะมา รีวิวให้ดูเนาะ ทำน้องนมมาวันที่2 ว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะ แผลนะคะ ก็ ซานิใส่มา 400 ซีซีนะคะเพื่อนๆ วันนี้วันที่2 แล้วก็สามารถยกมือขึ้นได้แล้วนะ มีอาการช้ำนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ทำอะไรเองได้แล้ว นะ สวัสดีค่ะ วันนี้ซานิก็จะมารีวิว ตัดไหมเนาะ ตัดไหมได้มา2วันแล้วค่ะ อาบน้ำอะไรอย่างนี้ได้แล้ว ให้ดู แผลเล็กนะ แล้วก็ แห้งไวมากด้วยค่ะ เห็นไหม เห็นปะ